ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับเพราะผมbabaplayตอนนี้ผมอยู่ในเกม Moonlight Blade ครับ mobile นะ ใช้คำว่า mobile นะครับ แล้วก็ที่ Garena เขาจะเอามาเปิดให้พวกเราเล่นกันเนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่น mobile นะครับ Moonlight Blade เขามี PC แล้วก็มี mobile แต่ว่า mobile ล่าสุดแบบว่าตัวที่เพิ่งสร้างใหม่ในจีนตอนนี้ก็คือเวอร์ชัน mobile ที่มันจะเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เป็นตัวติดตั้งนะครับ มาเจอกันอะไรประมาณนี้ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเขาเรียกว่าเข้ามาแบบกด PVP กับบอทให้ดูในของอาชีพกระบี่กัน เพราะว่าอาชีพนี้อย่างน้อยอ่ะมันเข้าเซิร์ฟไทยแน่นอน ส่วนใครที่อยากเล่นก็อาจจะได้เห็นความหล่อเท่ของกระบี่ จริงๆไม่รู้ว่าผมเล่นแล้วมันจะดูโง่ไหมนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่แบบหล่อสุดแล้ว เพราะว่า1มี skill นกครับ นี่ skill นกคือ skill อะไรเนี่ย นี่แล้วก็ นี่ ก้าวกระบี่ดีเดียวดายไปดิ คือแค่นี้อะครับไอ้ skill นกเนี่ยไอ้ skill นกเมื่อกี้ แบบสุดแล้วครับสุดในรุ่นแล้วครับ ก็คือสามารถงัดแล้วก็เป็นนกกลางอากาศได้อีก คือมันแบบที่สุดแล้ว มันเป็น skill หากินของมูนเลย คือกระบี่มูนอ่ะที่หลายๆเกมสู้ไม่ได้ หรือว่าเขาเรียกว่าทำ skill ออกมาไม่สวย เพราะทำนกตรงเนี้ยไม่สวย เพราะว่านกตรงนี้ของมูนมันโหดจริงครับ ผมบอกเลยว่าผมเล่นมาหลายเกมมากนะ น้อยมากที่จะมีเกมที่ skill สวย แล้วก็นกได้แบบมูน <laughs> นกนี่หมายถึงว่านกแบบ ulti เหมือนก้าวกระบี่เลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ทุกทิศทางทุกแง่มุมทุกร่างสุดยอดมากเนี่ยเดี๋ยวแบบมีงัดเข้าไปแล้วเนี่ยมีกวาดลานแล้วก็นกปอบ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  อารมณ์เหมือนร่างเงาแบบเข้ามาเฉือนทุกทิศทางครับทะลุปุดโป่งเข้าใจทุกมิติอะไรประมาณนี้มันเป็นเหมือนกับผู้สำเร็จวิชาขั้นสุดยอดไปแล้ว แต่มันเป็นท่าแบบหาแดกนะก็คือท่าหากินง่ายๆที่ สำนักกระบี่หรือว่าไท่ไป๋ทุกคนสามารถที่จะใช้ได้นะครับประมาณนี้นี่นกกลางอากาศให้ดูด้วย ส่วน skill ที่5นี่เป็น skill เขาเรียกว่า skill สะท้อนก็คือ ถ้าเพื่อนกดภายใน3วิเนี่ยใครจะเปิดร่าง ulti นู่นนี่นั่นอะไรมาใส่มันจะไม่มีผลกับเพื่อนเหมือนจะอมตะเลยแล้วก็สะท้อน damage กลับไปด้วยนะประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตรงแปลไทยของเกมนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องแปลไทยเดี๋ยวเราไปอ่าน skill กันมันจะเข้าใจง่ายแต่ว่า ตอนที่ผม หรือว่าเพื่อนคนไทยที่ลองไปเล่นเซิร์ฟต่างชาตินะครับไปแปลกันก็จะประมาณนั้นมันเป็นการสะท้อนกลับมาแล้วก็มีการปรับ balance skill แบบหลายรอบหลายครั้งมากเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเน้น PVP เขาจัดแข่งตลอดนะครับเขาจัดแข่งทุก season ที่มีอาชีพใหม่เข้าดังนั้นถ้ามีเขาเรียกว่ารูปแบบ skill หรือจังหวะไหนที่มันโกงหรือมันต่อเนื่องจนแบบคู่ต่อสู้มันเอาคืนไม่ได้เขาก็จะปรับเพื่อให้ FC แต่ละอาชีพนั้นมันไม่แบบมาขิงกันมาด่ากันอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปในหน้า skill แล้วกันเพราะว่าวันนี้จะมาพูดคุยไปด้วยแล้วก็แนะนำรูปแบบการต่อสู้ skill เบื้องต้นของอาชีพกระบี่นี้เป็นอาชีพพิเศษเลยก็ว่าได้ก็ skill จะมี PVP กับ PVE นะครับอันนี้เพื่อนๆที่ดูคลิปมาหลายๆวันหรือว่าเริ่มศึกษาข้อมูลน่าจะเข้าใจแล้วว่าเกมเนี้ยมันมี2เซตที่แยกกันได้ชัดเกมเนี้ยเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับไอเวอร์ชัน PC อ่ะที่หลายๆคนก็อาจจะเรียกร้องนะอยากให้มาเปิดนู่นนี่นั่นอ่ะผมบอกเลยว่าระบบมันจะเยอะมากๆมันจะเยอะกว่าเกมเวอร์ชันมือถือ ผมให้ประมาณ 100%สมมติ PC มีระบบ 100%นะมีทั้งแบบขี่เรือออกทะเลนู่นนี่นั่นมือถืออ่ะตอนนี้มีประมาณครึ่งหนึ่งครับแค่นั้นเลยก็คือแบบทำให้เล่นง่ายทำให้เข้าถึงทุกเพศทุกวัยแต่ว่าเน้นไปในการแบบแฟชั่นหรือว่าแบบเสพบรรยากาศมากกว่าดังนั้นคือจุดประสงค์ของมือถือคือเขาต้องการให้แบบแพร่หลายครับเข้าถึงทุกเพศทุกวัยบางคนแบบ ทำงานไม่มีเวลาจะมานั่งอยู่หน้าคอมหรือว่าเล่นแบบจริงจังวันละ10ชั่วโมง20ชั่วโมงนี้ก็ตอบโจทย์กับมือถือแล้วก็ผมเห็นมีหลายๆคนนะครับเดี๋ยวผมกดเข้ามานี้มีหลายคนเอาเกมไปเปรียบเทียบว่าเกมนั้นดีกว่าเกมนี้อันนี้เปรียบเทียบในรูปแบบเกมของเดี๋ยวผมกดขอนไม้นี้ให้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะไม่รบกวนสมาธิระหว่างผมพูดเปรียบเทียบระหว่างแบบเกมอย่างเช่นก้าวหยินอะไรเงี้ยอันนี้ผมขอแบบพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าล่าสุดผมเห็นดราม่าเก้าหยินผมก็อยู่ในกลุ่มเก้าหยินนั่นแหละครับก็คือเขาทะเลาะกันเรื่องโปรใช่ไหมแบบ GM ไม่แบนแบนปงแบนโปร ผมบอกเลยนะว่า ถ้าในความรู้สึกของผมนะครับ ใครใช้โปรแม่งก็แบนเถอะครับก็คือแบนแม่งให้หมดอะไอแต่ใช้โปรลำโปรจะ warp ไปเก็บหญ้า1เม็ดหรือ1เส้นแม่งก็แบนให้หมดมันจะได้แบบเท่าๆกันนะ คือไอคนกลางอ่ะไอทีมงานหรือคนกลางควรจะเป็นมาตรฐานครับไม่งั้นตอนนี้คือมันเละเทะไปหมดแล้วก็ไม่รู้เขาจะไปจัดการเองแต่ว่ามันก็มีผู้เล่นบางคนเขาเทียบว่าเกมนี้มันโอ้โหสู้เก้ายงเก้าหยินไม่ได้ผมบอกตรงนี้เลยนะครับแต่ละเกมมันมีจุดเด่นเหมือนกันเอานี้เอาธีมกำลังภายในมาเทียบกันแล้วนะมันอยู่ใน category เดียวกันนะครับเก้าหยินเขามีความแบบหลากหลายนี่ความสุดผมไปเล่นมาแล้วเหมือนกันผมก็รู้ว่ามันเป็น sandbox sandbox คืออะไรคือความอิสระมากๆคุณจะเรียนวิชาอะไรก็ได้เรียนคัมภีร์อะไรก็ได้คุณจะไปเก็บหญ้าขุดแร่คุณจะไปขนม้าเป็นคนดีอัธยาศัยดีไม่ตีคนตี bot อะไรแล้วแต่คุณเลยครับแต่ปัญหาคือมันเป็นเกมที่สุดจริงเพราะมันเป็นเกม PC แต่หลายๆท่านเอามาเทียบกับเกม Moonlight Blade Mobile อันนี้เหมือนกับรุ่นมันอาจจะต่อยไม่ตรงกันเพราะเข้าใจว่า Moonlight Blade แล้วก็วงเล็บว่า Mobile ไหม Mobile ก็คือ Mobile แล้วหลายท่านบอกว่ากูไม่เล่นหรอก Mobile กูเล่น PC เลยผมจะบอกอย่างนี้ครับถ้าสมมุติชอบบรรยากาศเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปแยกว่าจะเล่นเกมอะไรไม่เล่นเกมแล้วแม่งเล่นทั้ง2เกมก็คือแบบคุณอาจจะแบบฟาร์มเกมนู้นไป5ชั่วโมงเงี้ยแล้วก็ก่อนจะนอนสัก1-2ชั่วโมงหรือว่า30นาทีคุณก็มานอนกดมือถือก็ได้ครับคือเขาทำออกมาเป็นเขาเรียกว่าวัฏจักรแบบนี้เพื่อให้คุณเสพบรรยากาศแล้วก็อินอยู่กับรูปแบบที่คุณชอบคุณจะได้ไม่จำเป็นต้องไปล่าแย้ไปตีกอบลินอะไรที่คุณไม่ชอบธีมหรือบรรยากาศมันอะไรประมาณนี้แค่นั้นครับนั่นก็คือจุดประสงค์ของเขาดังนั้น ไอการจะแยกฝ่ายว่าจะเอาเกมนี้ไม่เอาเกมนี้เป็น FC เกมนั้นเดนตายเกมนี้ไม่ชอบเกมนั้นบัฟเกมกันไปกันมาเนี่ยผมว่าถ้ามันอยู่ใน category เดียวกันแล้วก็รูปแบบของเกมหรือว่าแนวทางมันไม่ได้ทับกันมากนะครับมันเล่นด้วยกันได้ครับมันเหมือนกับมันแบ่งเวลาหรือว่าแบ่งหน้าที่กันไปแล้วดังนั้นก็ประมาณนี้อ่ะอันนี้ผมออก skill กระบี่ให้ดูนิดนึงระหว่างพูดเมาส์มอยแพร่มอะไรของมึงก็ไม่รู้นี่กระบี่จะมี skill พุ่งทุกๆคลาสจะมี skill หนึ่งเป็น skill พุ่งครับพุ่งเอาไว้ทำอะไรเอาง่ายๆไอ้5อันเนี่ยมันจะต่างกัน เหมือนเกือบเหมือนทุกคลาสเลยก็คือ2 skill นี้จะเป็น skill หาแดกก็คือเป็น combo ของมันแล้วก็แบบเนี้ยคือเป็น combo แบบรวมกันอะเอาง่ายๆเหมือนจะเป็น damage แบบปกติ 3 อันเนี่ย1 2 3เนี่ยมันจะข้องเกี่ยวครับแล้วก็มันจะมีแบบ skill ย่อยออกมานะไอ้พวกเนี้ยจะเป็น skill เขาเรียกว่าเหมือนกับ combo เดียวกันส่วนจะมี skill หนึ่งเป็น skill งัดแต่บางคลาสจะเป็นพุ่งแล้วงัดคือหลังๆมันเริ่มเปลี่ยนแล้วแต่5คลาสแรกอ่ะมันจะมีแบบงัดแล้วก็พุ่งก็คือเหมือนเป็น CC หนักเลยก็คือโดนปุ๊บมึงต้องลอยอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะว่าเกาะขาวอ่ะจังหวะงัดสุดท้ายมันต้องหมดด้วยไม่ถ้าเกาะไม่หมดยังไงก็ไม่ลอยครับถ้ามันไม่ใช่ skill พิเศษหรือว่า skill แบบที่มันเขียนในหน้า skill ว่าบังคับลอยอันนั้นก็คือลอยเกาะเขอะอะไรแม่งไม่สนใจใช้ปุ๊บลอยเลยแต่ส่วนใหญ่ skill งัดปกติเกาะขาวต้องหมดก่อนครับถึงจะลอยอะไรประมาณนี้แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็น skill 5ที่ผมเรียกว่า skill 5เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งของคีย์บอร์ด5ที่ผมตั้งนะบางคนอาจจะไปตั้งเป็น F เป็น Q ก็ได้แต่ว่า 1 2 3 4 5นี่มันเข้าใจง่ายมันเป็น skill เหมือน skill สุดยอด skill ใหญ่ของเซต skill นี้แล้วเพราะว่าทุกอาชีพจะมี skill 5ที่ต่างกันผมยกตัวอย่างเช่นกระบี่เนี่ยเปิด5มาปุ้มเนี่ยมีเกาะไปเนี่ยมันสะท้อน damage มันสะท้อนท่าของฝ่ายตรงข้ามกลับแล้วก็จะได้ท่าพิเศษเห็นไหมครับมันจะเป็นการตี combo 5ชุดที่แบบแตกต่างจากการตีธรรมดาครับตีธรรมดาจะเป็นตีแบบนี้นะเห็นไหม3จังหวะเห็นไหมแต่เมื่อกี้พอเราเปิด skill 5มันก็จะเป็นชุดใหญ่ ประมาณนี้ครับแล้วก็ที่ผมจะมาแนะนำตรงนี้ก็คือมันเป็นสาย PVP สาย PVP เป็นสายที่จะให้ เพื่อนๆมีชีวิตรอดในยุทธภพที่สุดแล้วครับเพราะว่าสาย PVE มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นมันแบบเป็นสายรีด damage มันก็สนุกแหละมันก็ต้องไปเรียนรู้กันอีกในเอาไว้ war หรือว่าลงดันเลยไหมแต่ว่าถ้าอยากสู้คนถ้าเอาไว้แบบป้องกันตัวเนี่ยควรเข้าใจสาย PVP ได้แบบถ่องแท้หรือว่าเบื้องต้นก่อนก็ได้อย่างน้อยคุณจะโดนเขาตบคุณตบคืนได้สบายยิ่งเติมอย่างที่ผมบอกคุณตบคืนได้แน่นอนแล้วก็ skill อีก skill หนึ่งที่สำคัญมากคือบล็อกเนี่ยพอคุณบล็อกถ้าใครตีมาคุณจะได้ skill พิเศษอีกอันหนึ่งเป็น skill เขาเรียกว่าตัดเกาะก็คือเกาะแตกเลยมึงมีเท่าไหร่มึงพุ่งเข้าไปปุ้มแตกเลยและพุ่งไกลด้วยนะพอคุณบล็อกได้ผมคิดว่าประมาณนี้ไม่ก็ประมาณนี้อันนี้ระยะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แต่ว่าประมาณนี้ถึงก็คือคุณพุ่งเข้าไปเลยมันก็เลยจะเหมือนคุณมี skill พุ่ง2 skill ครับ บางอาชีพจะมีหลาย skill นะก็อาจจะมี3แต่ก็คงจะไม่เยอะมากหรอกแต่ว่าเหมือนทุกๆคลาสถ้าบล็อกแล้วจังหวะที่เขาตีมาระหว่างเราบล็อกเราจะได้พุ่งตัดเกาะแต่ว่า คุณก็ไม่สามารถที่จะยิ้มได้นะบอกว่าโอ้ยกูได้ skill พุ่งเดี๋ยวกูกดมึงแตกคุณกดไปถ้าเขาบล็อกเขาไม่แตกเขาสวนคุณมาคุณแตกกลับอะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็ทำให้คุณดูไปแล้วนะครับว่าการต่อสู้ของเกมเนี่ยมันกินจังหวะกันแบบเยอะมากดังนั้นการจะกดอะไรนั้นมันไม่ใช่แค่รีบกดไวอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ช่วยนะมันต้องมีจังหวะกดด้วยประมาณว่าเขาบล็อกเนี่ยสมมติผมบล็อกปุ้มเขายิงมาผมได้ skill ที่จะตัดใช่ไหมผมกำลังจะพุ่งเนี่ยดูก่อนนะว่าเขากดบล็อกด้วยไหมถ้าเขาบล็อกผมพุ่งไปเขาจะได้ skill อย่างที่บอกเหมือนผมก็คือตัดการ์ดกลับมาผมจะแตกคนหลังสุดถ้าผมไม่มีอะไรช่วยอย่างเช่นมี5หรือว่าอะไรก็คือผมจะโดนยาวครับเพราะไม่มีเกาะมันก็โดนตักตักตักยาวก็คือแบบ ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดคือเดินออกจากเกมไปเลยก็ได้ <laughs> ก็คือเลิกเล่นเลยอะไรประมาณนี้คือมันยาวต่อเนื่องแล้วก็บางครั้งอาจจะโดน combo จนแบบตายเลยก็ได้ถ้าแบบของต่างหรือว่าอะไรพลังเท่ากันนะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปตีกับมอนให้ดูดีกว่าเพราะว่าตีกับขอนไม้อาจจะเข้าใจง่ายๆเห็นภาพแต่ว่าตีกับมอนจะเขาเรียกว่าเห็นชัดเจนนี่ก็คือเอาแบบยากไปเลยก็คือ หอกแบบยาก ประมาณนี้เดี๋ยวจะเล่นกระบี่ให้ดูแบบเล่นจริงเล่นของจริงเล่นของสุดนะมาดูครับ มาดูอ่ะ บล็อกก่อนแม่งใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ โซพีครับแท้ไม่ทันครับแล้วก็เขาเปิดผมเปิด5ครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใช้ท่าไอ้นั้นท่า5จังหวะบอมแล้วม้วนหน้าไปงัดบอมมาโอ้โหไม่แตกผมนกไปก่อนก็ได้ระหว่างไม่แตก กวาดลานแตกบล็อกเพราะว่าผมบล็อกหลังเขายิงมาผมไปก่อนรีบก่อนรีบอันนี้ ตีผมได้โอ้โหเขาให้เขามาให้เขาก็เลยกดมาไม่ทันตีไปก็คือเพราะว่าไม่มีอะไรเพื่อนจะสังเกตเอาโหมีโอ้โหมียิงมียิงมียิง กวาดลานก่อนครับตอนนี้เราเอา skill ก่อนนะกวาดลานมีนกแล้วมีบล็อกแล้ว จังหวะอันนี้คืออันนี้ไม่ควรทำครับอันนี้คือถือว่าเป็นมือใหม่นะมือเก่าอ่ะเขาจะรู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามมันจะออก skill แล้วกดปุ๊บมันจะได้ skill แบบพุ่งทันทีแล้วแต่นี่คือมือใหม่เลยก็คือบล็อกแบบนี้ไม่มีใครตีครับนอกจากอีกฝ่ายหนึ่งมันจะลั่นอะไรประมาณนี้อ่ะนี่พูดไป อ่ะนี่ผมบล็อกคืนนะเห็นไหม อ่ะเขาเข้ามาผมนกอ่ะแตกเอาผมนกไปก่อนอ่ะ แล้วก็ห้าวเลยนี่ตียาวครับ ไม่รู้เกาะจะแตกไหมเนี่ยอ่ะม้วนหน้าไปงัดไม่แตกแล้ว กระบี่นี้เหมือนเกาะ คือผม combo กระบี่ไม่คล่องไงคือผมไม่รู้ว่า combo ยังไงให้เกาะมันแตกทันทีแล้วงัดได้มันจะมีคน combo คล่องกว่านี้ อ่ะพุ่งไปก่อนอ่ะ ตายแล้วแหละเนี่ย แตกเห็นไหมก็คือนี่คือบอท5นะที่ ผมแพ้บ่อยๆนะตอนแรกๆแต่ว่าอย่างที่บอกกระบี่หลายคนอาจจะดูแล้วบอกว่าโอ้กระบี่แม่ง OP จังวะกูเล่นกระบี่กูเล่นกระบี่ไม่ใช่นะครับอย่างที่ผมบอกเสมอว่าบอทมันกากถ้าคุณเล่นแบบเข้าใจเบื้องต้นแล้ว ผมบอกว่าไม่น่าจะแพ้บอทตัวที่3นี้แน่นอนดังนั้น จิตใจตรงกันผมจะพุ่งเร็วกว่ามันเออแตกไปดิโอ้โหไม่ผ่านละ อันนี้ไปก่อนก็ได้นกไปก่อนนะ5ไปก่อนชุดใหญ่ ไม่ได้แดกบล็อก บุ้มแล้วก็กวาดลาน แล้วก็บล็อกก่อนให้เขาตีมากครับจังหวะนี้ถ้าเขาไม่ตีแล้วก็ไปต่อ แล้วก็5คือเกาะเข้ามาพอดีครับไม่แตกจังหวะนี้ซวย กวาดลานก็คือ โดนยาวนี่แตกคือโอ้โหเขานกมาจังหวะสวยมากนี่ชุด5คือเหมือนมึงมาจากสำนักเดียวกันเลยท่าเหมือนกันเลย คือผมจะกดไม่ได้เพื่อนสังเกตไหมแล้วกว่าจะกดได้โอ้โหมียอรอกูแบบมึงแบบเดี๋ยวกูนกกลางอากาศมึงนะ นี่นกกลางอากาศแล้ว มึงหยามแล้ว นี่หลบไปก่อนประมาณนี้ ไม่ตีหรอก ทำไปฮะเนี่ยคือ ไล่ลำไปอ่ะฮะโอ้โหผมกดบล็อกช้านะคือผมรู้ว่ามันจะมานั่นแหละแต่ว่าผมกดบล็อกช้า มันก็เลยถ้าผมกดบล็อกไวมันจะหล่อเท่มากเขาพุ่งมาผมบล็อกปุ๊บงัดโอ้โหคือแบบเอาไปทำเป็นเพลงใส่คลิปโอ้โหร้องจีนเข้าไปยงเยงงงหล่อครับก็อัพลง TikTok สาวๆกรี๊ดอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่จะบอกเวลาเล่นนะครับมันคือถ้าเกมเนี้ยมันเท่มันดูดีอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันแบบสู้ไปแบบทุกอาชีพให้เห็นเลยแล้วก็จะได้เพื่อนๆเห็นว่าเกมเนี้ยถ้าของมันเท่าๆกันมันสนุกนะจังหวะอะไรมันแบบได้เจอถังอันนี้ บล็อกก่อนยิงมาเอาไอ้นี้เหมือนมันยิงเข้ามานะแต่ทำไมผมไม่ได้ถ้าพุ่งนี้ผมก็ไม่ได้ครับนี่ นกไปก่อนครับ สุดแล้วแต่ไม่มีเกาะยัดยาว ชุดใหญ่ บูปุ่มม้วนเข้าไปแล้วก็ลานหนึ่งทีครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บบล็อกก่อนนี่แตกต่อ แล้วก็นกต่อ นกลอยครับ นกไม่เต็มนกแบบนกเต็มมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ที่เกณฑ์ตรงนี้เห็นไหม3 step เนี่ยมันจะได้มาจากการใช้ skill ครับถ้านกอ่ะโอ้โหเข้ามาว่ะพุ่งไปจี้จุด งัดนกอากาศตีก่อนปักปักโอ้โหไม่ทัน เขาบังคับลงเหรอ กว่าลานบล็อก นี่หล่อเกินหล่อเท่ หล่อเท่กับบอทกากะครับมันเป็นบอทแบบโง่ๆอ่ะ เดี๋ยวผมเอาหมัดเมาแล้วกันอันนี้คือตบบอทโง่ๆให้ดูให้ตัวเองดูดีนะว่าถ้าเจอกับคนก็จะกลายเป็นดูโง่เหมือนกันเพราะว่าคนมันจะเล่นดีกว่าอยู่แล้วครับนี่บล็อกนี่เขาก็ไม่ตีนะ นี่ตี หยามเหรอ งัดตีก่อนตึกตึกโอ้โหแล้วผมไปตี skill อะไรวะเนี่ยจริงๆผมต้องตี3จังหวะครับ แตกตีไปตีปัก พุ่งปุ่มแล้วก็ม้วนเข้ามาแล้วจี้จุดนะมันจะมีระยะของมันครับถ้าไม่ได้ระยะมันจี้จุดไม่ได้ กวาดลานแล้วก็5แล้วปุ่มแตกไปยาว ยาวบุ้มแล้วก็ม้วนเข้าไปครับเพราะว่าระยะมันจะไม่ได้ถ้าไม่ม้วน นี่ ให้เขาตีบ้างได้ตีไหม โอ้โห ไอ้ท่านกนี้มันดูเท่ดูเกินอย่างนี้อ่ะแล้วก็เพื่อนๆสังเกตว่านี่จี้จุดจี้จุดมันจะมาข้างหลังเพื่อนๆสังเกตว่าถ้าคิวใหญ่อ่ะหรือที่ผมเรียกว่าแท็บหรือหนีใหญ่อ่ะหรือแบบหนีเลยก็คือบังคับหนีเลย ถ้าเพื่อนอยู่บนกลางอากาศนั้นมันกดไม่ได้นะคือง่ายๆอยู่บนกลางอากาศบนฟ้าเป็นไปได้ยากมากๆที่จะกด skill อย่างน้อยขามันต้องติดพื้นก่อนมันถึงจะกด skill หนีใหญ่ถึงแม้จะเป็น skill ที่แบบบังคับหนีเลยเอาไว้ให้เราได้หนีจริงๆก็ไม่ได้นะครับอะไรประมาณนั้นดังนั้น ถ้าบางทีแบบโดนเขารัวๆก็อาจจะต้องเข้าใจ skill ก่อนว่า ทำไมเราโดนรัวคือพอไม่เข้าใจก็จะบ่นว่าโอ้โหเกมกากไอ้เหี้ยเกมแม่งอย่างแบบมะเร็งเลยคือแบบทำมาแล้วเนี่ยนี่บูตึงอ่ะ ตีตีนี่โอ้โหนี่ผมกดผิดผมไปกดเขาเรียกว่าตีไงอ่ะนี่จริงๆผมต้องเข้าไป ดูโง่แล้วตอนนี้ ulti ชุดใหญ่ไปเลยตีจุดบูตึง คือผมไปตั้ง key แล้วมันไม่คล่องไงผมก็เลยกด แตกแล้วก็นกไปนี่นกขาล่างเงาเลยนี่ลอยปักปักปักนกไม่ได้แล้ว อันนี้คือเป็น skill ปุ๊บมาแล้วบล็อกให้อันนี้ให้เขาตีมั่งปบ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 ตีตีตีบูตึงอ่ะเพื่อนๆจะสังเกตท่าเงามันไหมท่าเงามันคือท่า CC นะอันนี้ผมไปถามผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะเขาบอกว่าเป็นท่าแบบเนี้ยเงาดำๆเนี่ยที่มันส่งมาสู้กับเราเนี่ยมันเป็นเงาทำให้เราแบบ งึกงึกงักงักนะมันเป็นท่า control นะcontrol ก็ ค่าเขาเรียกว่ามันเป็นท่าต่อเนื่องอ่ะ ถึงจะมีเกาะขาวอ่ะแต่มันจะโดนงึกงึกงักงักมันจะมีโอกาสให้เรากด skill ได้แบบ 0.5 เร็วมากๆเลยนะคือมันจะมีโอกาสกดสวนแหละแต่ว่า เร็วมากก็คือ 0.5 ถ้าบางที ping มันเยอะอาจจะกดไม่ทันแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟไทยผมคิดว่าอยู่ที่จังหวะแล้วก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนแหละแต่ว่าถ้างึกงักงักอ่ะบูตึงจะมีเยอะครับเพราะว่าบูตึงมันปล่อยร่างเงาได้บ่อยมากก็คือ AR ก็ปล่อยร่างเงา AR ก็ปล่อยร่างเงาดังนั้นมันจะทำให้เรางึกงักบ่อยบูตึงอ่ะ เรียกง่ายๆว่ามันเป็นสาย control แล้วกันประมาณว่ามันมีร่างเงาบ่อยอะไรประมาณนี้อ่ะนี่ผมไปกดอาชีพไปเรื่อยๆให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กดพลาดก็คือไม่ต่อ combo แบบหล่อเท่ให้ดูได้เลยอ่ะบางทีผมก็จิ้มครับอ๋ออันนี้เขาเอานกมาใส่หน้าผมเลยแล้วก็ระยะไม่ได้ถ้าระยะไม่ได้มันจะจี้จุดไม่ได้ นี่ตีปักแล้วทำไมกูต้องแบบไปอีอะไรของไม่เข้าใจเหมือนกันครับงง สะท้อน damage ไปนี่ตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ่มแล้วก็กวาดลานทีนึงซึ่งตีไป ไม่ทันแล้วเขาแบบทำแต่บุม เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นจังหวะกระพริบแป๊บนึงไหมคือขนาดเกาะผมไม่มีมันก็กระพริบแป๊บนึงนะแต่ท่านั้นอ่ะใช้ไปก็อาจจะโดนต่อครับ นี่เขา combo ครับใช้ไปก็อาจจะไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าเนี่ยเห็นจังหวะกระพริบเมื่อกี้ไหมแป๊บนึงนะ อันนี้ก็คือจี้จุดนี่ปับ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  โอ้โหจะนกกลางอากาศไม่ได้เมื่อกี้ ยังไงกว่าล้าน เหมือนมีบ้าโอ้โห โอ้โหโอ้โหแตกแต่ว่าเขาไม่กระตุกครับเป็นตัวทองเห็นไหมคือเขาฟาดมาเป็นตัวทองคือยังไงเขาก็จะไม่กระตุกไม่ชะงักไม่แล้วเพราะมันเป็นตัวทองแต่ว่าถ้าใจเย็นกว่านี้ก็คือให้ตัวทองหมดแล้วกด F เมื่อกี้มันแตกปุ๊บแล้วเขาชะงักเลยแล้วเราก็ต่อ skill มันจะหล่อเท่มากตรงนี้คือจังหวะตรงนี้ที่เลยบอกว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่เน้นจังหวะถ้าอยากแบบเป๊ะนะแบบ combo สวยๆแบบโอ้โหฝั่งตรงข้ามไม่ได้กดเนี่ยเป็นจังหวะแต่ว่ายังไงมันก็ได้กดอยู่แล้วครับมันไม่มี combo อะไรแบบชุดใหญ่จนตายครับมันมีแค่ว่าฝั่งตรงข้ามมาได้กดแล้วจะต่อได้ไหมแต่ว่าถ้าต่อพลาดก็ยาวแต่ถ้าต่อไม่พลาดก็ต่อได้ครับก็เอา skill คืนเลยวันนี้จังหวะนั่นแหละจังหวะสวนกลับแหละสำคัญมากๆที่เราจะได้ต่อ skill ของเราคืนหรือถ้าเรากดพลาดเราก็จะโดนยาวต่อไปอะไรประมาณนี้ มันไม่เหมือนเกมมือถือเกมแบบอื่นๆนะที่ผมเล่นอยู่เพราะว่าเกมมือถืออื่นจะไม่มีการบล็อกเท่าไหร่ครับจะไม่เน้นบล็อกครับจะแบบมี skill ใช้ก็ใช้เลยยัดกันเลยอะไรประมาณนี้แต่เกมนี้เขาออกแบบเขาเรียกว่า skill ต่อสู้มาได้แบบดีใช้คำว่าดีมากดีระดับหนึ่งเลยที่แบบมันจะพอแข่งขันแล้วก็เน้นจังหวะกันได้ไม่ใช่แบบสแปมกดแบบโง่ๆอะไรประมาณนี้โอ้โหมีร่างเงามาเลยวะ ขอจี้จุดก่อนนะกระตุกนะเมื่อกี้กระตุกอ่ะ ตีขึ้นมา ปักปักปักอากาศนี่ทำให้ได้สักดูสักที โอ้โหชุดใหญ่อันนี้เขาใช้ท่าหากินนะมันเป็นท่า control แต่ผมเปิดโล่สะท้อนมาเลยทำหาอะไรผมไม่ได้ครับนี่แตกแตกแต่ว่าเขาเป็นตัวแดงครับเขาเป็นตัวทองนี่ โอ้โหก็คือหม่งโลกพุ่งไปก่อนนี่เนี่ยอันนี้ผมจะกดไม่ได้นะเห็นไหมว่าตัวละครผมมันจะวิ่งมานิดนึง บางทีอ่ะผมจะบอกว่าบาง skill ของเกมเนี่ย ในความรู้สึกผมนะเขาทำมาแบบขัดใจผมเหมือนกันบาง skill นะครับใช้คำว่าบาง skill มันขัดใจแบบ เขาเรียกว่า มันไม่ต่อเนื่องอ่ะถ้ากระบี่มันเปลี่ยนจากระยะของการมากระโดดมาจี้จุดนะผมบอกเลยแม่ง OP มากก็คือ มึงห่างขนาดไหนมันก็พุ่งมาจี้จุดแต่ตอนนี้คือกระบี่มันมีระยะจี้จุดน้อยมากประมาณว่าแบบมันต้องเดินมาแต่ส่วนใหญ่คนเขาจะม้วนหน้ามาครับแล้วก็ที่มันออกแบบมาจริงๆคือมันให้เราอ่ะพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็จี้จุดข้างหลังแต่ว่าเมื่อเราอยู่ใกล้ศัตรู เราพุ่งใช่ไหมเราพุ่งปุ๊บมันจะออกห่างศัตรูคราวนี้ระยะจี้จุดมันเลยแบบห่างกันอะไรประมาณนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาขี้เกียจแก้หรือว่าเขาเรียกว่าเอามึงม้วนหน้าเองอะไรก็แล้วแต่นี้แล้วแต่ครับผมก็ไม่แน่ใจโอ้โหมึงพุ่งมาเร็วมากชงลง มึงพุ่งเร็วเกินชงลงกูกลางอากาศหน่อยแล้วกันนะชงลงพุ่งเนี่ยผมต้องม้วนหน้ามาแล้วก็จี้จุดเห็นไหมผมก็จะต่อ combo ได้ แล้วก็โอ้โหเมื่อกี้ชงลงโดนสะท้อนนะครับ หายตัวก็โดนสะท้อนแล้วก็กวาดลานได้ไหมไม่งั้นก็นกไปก่อนนะนกก่อนบล็อกก่อนนกไม่ครบครับนกมันมีสองอันแตกชงลงงัด อันนี้งัดลงมาเลยกวาดลานแล้วก็ตีตีปักปักปักผมไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมต้องแล้วก็พุ่งออกไปแล้วก็ม้วนหน้ามาจี้จุดแล้วก็นกปบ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 โอ้โหนกนี่จะงัดผมแต่ว่าผมเร็วกว่าครับโอ้ยบล็อกไม่ทันบล็อกโอ้บล็อกไม่ทันอีกบล็อกอ่ะนี่แตกชงลง งัดงัด มันคลิปนี้เป็นคลิปอวยกระบี่ป่ะคิดได้โอ้โหกระบี่โอโนหนึ่งกระบี่ OP อะไรประมาณนี้ก็ เอาจริงๆเพื่อนๆอย่าเชื่อผิดๆนะถ้าไปเจอ <laughs> คนที่เล่นเก่งกว่าบอทเพื่อนไม่จะร้องกระบี่ถ้าจะโหดจริง คือต้องกดไวมากแต่ว่าอย่างที่บอกอะอะไรที่ยากๆบางคนชอบบางคนแบบโอ้กูจะฝึกจนถ้าเพื่อนฝึกไปถึงขั้นหนึ่งนะผมจะบอกเลยว่ากดกระบี่มันมากกดกระบี่แบบ โอ้โหกระบี่ก็คือกระบี่อ่ะมันเร็วเร็วแบบอยู่ระดับแบบสมดุลครับระหว่างความเร็วแบบนินจาความแรงแบบอาชีพที่มัน damage ใช่ไหมกระบี่มันอยู่กลางๆมันเป็นอาชีพสมดุลของฝั่งจีนอะไรมันนี่มันเป็นอาชีพพระเอกคือมันจะสมดุลมากมันจะแบบลุกลับแบบโอ้โหกระบี่ก็คือกระบี่ครับกระบี่ number one อะไรนี้กระบี่เก้ากระบี่เดียวดายชื่อก็บอกอยู่แล้วคือมันที่สุดที่ผมไม่รู้จะบอกไงนะนี่ก็คืองัดแล้วก็นกอากาศไหมนก ท่านี้มันท่าหากินของมูนมาก ของสายกระบี่นะคือแบบไท่ไป๋นี่มันหล่อเพราะว่าท่านกเนี่ย คือเขาออกแบบ skill มาได้ดีส่วน skill อื่นๆผมรู้สึกว่าเฉยๆนะก็คือ ไม่ค่อยมีอะไรนอกจากมี ulti นี้ก็ดูแบบ เหมือนจะไปก๊อปใครมาเหมือนกันใช่ก็ว่าเหมือนจะได้แรงบันดาลใจจากเกมอื่นอะไรประมาณนี้แล้วก็ ส่วนท่าบล็อก อ่ะมันดูดีหมดเลยครับเนี่ยเห็นไหมนี่เอาปอกมาบล็อกเอาจริงๆอ่ะก้าวหยินถ้าเปลี่ยนรูปแบบการบล็อกใหม่นะแล้วก็บล็อกแล้วก็เดินแบบนี้ได้นะโอ้โหแม่งโคตรโคตรสุดตอนนี้ก้าวหยินก็อย่างที่ว่ารอก้าวหยิน2กันแล้วกันนะครับตอนนี้รอก้าวหยิน2เพราะว่าเห็นว่าทำอยู่นะก้าวหยิน2แต่ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่แต่นั่นแหละถ้าทำแต่เห็นแต่เขาเรียกว่ามีข้อมูลมาแล้วก็คือมันมีตัวอย่างของก้าวหยิน2แบบเขาเรียกว่าเหมือนแต่ไม่ใช่เกมก้าวหยิน2มันเรียกว่าอะไรอ่ะ reference ก็คือเกมที่ชื่อว่าSwordsman X Survive ที่ทำรูปแบบการบล็อกการออก skill มาแบบเหมือนกับเขาเรียกคืนชีพก้าวหยิน2เลยเพราะว่ามันเล่นแบบอิสระมากๆทำนู่นทำนี่ก็รอเปิดเหมือนกันภายในปีนี้แหละก็อาจจะได้เล่นเห็นว่ามีภาษาอังกฤษด้วยมาพร้อม dev เขาแบบเอาใจผู้เล่นที่ชอบแนวกำลังภายในจากนอกจีนด้วยเพราะว่าหลังๆเหมือนเกมจีนอ่ะคนจีนเริ่มจะแบบโซโซแล้วนะก็คืออยู่แบบเฉยๆก็คือเล่นก็เล่นไม่เล่นไม่ได้เห่อเหมือนกับเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วที่เล่นเกมกันบ้าคลั่งแบบบ้าถล่มอะไรเดี๋ยวนี้เหมือนโลกมันเปลี่ยนไปหลายคนอาจจะแบบคิดใหม่หรือว่าไปทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่าไปอันนี้ดังนั้นเกมมันก็เลยจะเขาเรียกนิ่งๆหน่อยแต่ว่ามันก็มีเกมเด็ดๆของเขาอยู่แบบให้เล่นแบบไม่ต้องไปง้ออะไรอยู่แล้วครับก็คือชาติเขามีเกมที่ดีของประจำชาติเขาอยู่แล้วจะเป็นทีมอื่นเขาก็ทำได้นะครับถ้าเขาจะทำเพื่อให้คนในชาติเขาเล่นอะไรประมาณนี้และล่าสุดนี่แหละที่ Garena เขาเอาเกมเนี่ย Moonlight Blade Mobile มาเปิดให้แบบมีภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษหรือภาษาซีหรือว่าเซิร์ฟซีอะไรเนี่ยที่ให้คนไทยเนี่ยคือผมบอกเลยว่าควรภูมิใจเลยครับเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยนะเพื่อนๆจะได้รู้แม่ง skill เนี่ยโอ้โหแล้วก็การออกแบบ skill ที่ Moonlight Blade มันเป็นจากเกมเขาเรียกว่าจากบริษัทใหญ่ที่สุด Tencent นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสตูดิโอออร่าที่เป็นสตูดิโอแบบลูกรักของ Tencent ชั้นนำในการออกแบบเกมนี้ดังนั้น ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเกมนี้ถ้าสายกำลังภายในนะผมบอกเลยว่าอยู่ได้ยาวๆเล่นกันได้แบบโอ้โห เอาแบบคือเกมอื่นสู้ยากผมบอกเลยว่าเกมอื่นนี่แบบ สงสารเหมือนกันไม่รู้ถ้ามาเปิดชน Moonlight Blade ก็แบบ เตรียมสลายห้ามุงได้เลยครับเพราะว่ามึงแบบโอ้โหมึงกับ มันคนละรุ่นน่ะทุนสร้างแม่งมันก็โคตรต่างแล้วคุณยังมาชนอีกเป็นผมผมจะไม่เปิดชนนะผมจะให้ Moonlight Blade มันเห่อกันไปก่อนสักแบบ6 เดือนหรืออะไรประมาณนี้หรือแต่ว่า Moonlight Blade เขาก็อัปเดต patch เรื่อยๆแหละแต่นั่นแหละให้มันแบบซาๆก่อนถ้าจะเปิดชนกับเขาเลยเหมือนกับ เหมือนสิ้นคิดนะครับเหมือนคุณเดินไปขวางสึนามิอะไรประมาณนี้แล้วบอกว่ากลัวของจริงกลัวของสุดแม่งก็ตายครับกลายเป็นศพเพราะว่ามึง มันความจริงมันเป็นอย่างนั้นครับถ้าไม่ใช่แบบซูเปอร์แมนอะไรประมาณนี้ ก็โอเคครับสุดท้ายแล้วก็ฝากไว้สำหรับใครที่สนใจเกมนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอ่ะผม confirm ให้เลยว่าไม่ผิดหวัง ส่วนใครจะผิดหวังอะไรนี้หรือว่าจะเปรียบเทียบอะไรนั้นคอมเมนต์บอกผมได้นะ ถ้ามีโอกาสผมจะไปตอบหรือว่าไปแบบทำคลิปมาอธิบาย บางทีผมขี้เกียจพิมพ์ครับเพราะบางทีเห็นหลายๆท่านพิมพ์ยาวๆคือผมอยากจะอธิบายแต่ขี้เกียจพิมพ์จริงๆผมเป็นคนขี้เกียจพิมพ์ชอบพูดมากกว่าผมอาจจะไปตอบในมุมมองของผมแล้วนี่ส่วนนี้คือแต่ละสำนักเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ที่แบบโหดหล่อเท่หรือว่าสุดของเขานะคนนี้ก็น่าจะเติมเยอะอยู่แล้วก็เป็นที่สุดของสำนักยาจกเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่สำนักยาจกนะครับผมมาเที่ยวที่ยาจกอะไรประมาณนี้ก็มาแบบ เสี่ยวสาวยาจกหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าสาวสำนักนี้น่ารักอะไรไม่ดูแบบ โลโซโลโซดีแต่ว่ารักจริงหวังแต่งอะไรแบบนี้ก็เลยมาเสี่ยวเอาพระเอกกระบี่ไท่ไป๋มาเสี่ยวอะไรของมึงอ่ะมึงพูดอะไรของมึง เหมือน จบคลิปไม่ลงอะไรประมาณนี้ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอามาให้ดูเพลินๆแล้วก็เสพบรรยากาศก่อนที่เข้าไทยแล้วก็หวังว่าจะได้เล่นเร็วๆนี้นะ ผมไปเล่นแน่นอนครับผมไม่พลาดโอกาสนี้อยู่แล้วไม่ต้องกังวลว่าผมจะมาเล่นเซิร์ฟจีนอยู่ไม่เล่นเซิร์ฟไทยผมจะแบบอะไรไม่ผมต้องเล่นเซิร์ฟไทยอยู่แล้วโอ้โหแชทโลกนี้ผมอย่างชอบเลยครับอาจจะแบบพ่อมึงเอาไม่ควรจะพูดอาจจะแบบ บิดาท่านสิ้นคุณบิดาท่าน ไม่หายใจอะไรประมาณนี้ท่านบิดาท่านเตอะอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าไปตีเขาอะไรมา <laughs> ก็ประมาณนั้นโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แบบอยากฝากไว้เลยว่าถ้ามีภาษาไทยถ้ามีเซิร์ฟไทยเล่นเซิร์ฟไทยนะครับเพราะว่าโอ้โหคุณจะได้แบบเสพการพูดคุยช่วยเหลือการลงดัน พี่คือใครน้องคือใครเดี๋ยวผมช่วยครับยิ่งผู้หญิงนี้ช่วยลงดันหน่อยครับโอ้โหเดี๋ยวผมช่วยเลยครับผมว่างตลอดครับทั้งที่จริงมึงไม่ว่างนะคือผู้ชายชวนมึงก็แบบโอ้โหกูขี้เกียจลงดันเป็นร้อยรอบแต่พอผู้หญิงผมว่างครับผมเดี๋ยวผมกดเลยเพื่อเดี๋ยวผมสร้างตี้ผมเป็นหัวตี้เดี๋ยวผมลงไปเลยเอากี่รอบน้องเอากี่รอบ10รอบโอเคมาเลยสาวๆมาเลยอะไรวันนี้แล้วก็เปิดไมค์ในเกม ถามตอบโอ้โหฟินสาวๆถามพี่ตรงนี้อัพเลยครับโอ้ยเดี๋ยวนี่พี่รู้จริงเนี่ยพี่เล่นมาเซิร์ฟจีนมา 4-5 ปี15 ปีแล้วโอ้สุดยอดพี่ทำได้หมดอะไรแบบนี้ได้ก็ไม่ผิดครับ ผมบอกด้วยว่าเป็นเรื่องดีคือคุณทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปเลยครับ ใช้ว่าทำไปเลยแล้วก็แต่ว่าถ้ามันแบบมีใครมาหมั่นไส้คุณไม่ชอบคุณอะไรก็เดี๋ยวให้มันเขาเรียกว่าปักธงตีกันในเกมแล้วกันแล้วก็อยากให้จบในเกมนะไม่อยากให้แบบลามปามไปถึงชีวิตจริงไปแบบฟ้องกันขึ้นลงขึ้นศาลมีอะไรก็ให้จบในเกมให้มันหนักให้มันแน่นก็จัดกันในเกมจะด่าพ่อล่อแม่กันก็ให้มันแบบมี limit ด้วยให้มันจบในเกมอ่ะก็คือใครอยากมาระบายมาซัด skill มาเป็นคนชั่วมาเป็นจอมมารเอาให้สุดในเกมแล้วก็พอออกเกมก็เป็นคนปกตินะครับไม่ใช่แบบจะไปแบบไปตบเขานั่งรถไปที่บ้านเขาสืบหาชีวิตเขาตบเขาฟ้องเขาด่าอะไรคือแพ้ให้เป็นชนะให้เป็นแล้วก็มันจะได้แบบเขาเรียกว่ามีความสุขหลายๆฝ่ายแล้วก็อยู่ร่วมในเกมเดียวกันได้แบบยาวๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้เพื่อนดีๆสังคมดีๆอะไรประมาณนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้กูบ่นอะไรของคุณเนี่ยนี่ ใบหน้าตัวละครก็โนหนึ่งครับอยากเจอเกมที่มันโหดๆนะครับพี่อยากเจอ เดี๋ยวก็บอกว่ากูอวยอีกอะคือถ้าเกมเหี้ยผมก็ด่าครับถ้า Moonlight Blade ทำมาเหี้ยผมก็เปิดอยู่แล้วแต่มันทำไม่เหี้ยหรอกเพราะมันโอ้โหทุนสร้างผมว่าแม่งหลายร้อยหลายพันล้านอ่ะเขาคงจะแบบ มันไม่ใช่เกมกะโหลกกะโหลกนะครับมันเป็นเกมใหญ่ดังนั้นก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันแล้วเจอกันครับที่เซิร์ฟไทยเร็วๆนี้แน่นอนโอเคแล้วเจอกันครับไปแล้ว บ๊ายบาย